เดี๋ยวปลั๊กพ่วงต่อไปต่อไปถึงตรงโซนกลาง ขอรูปแบบ แค่นี้ไม่เบาสุดแล้ว แค่รูปเบาๆ เบาไปอ่ะ
เพื่อนอันนี้
โคตรผักชี
ดีนะมันเนี่ย อร่อย ลูกค้าเอาปุ๋ยไปใส่บอกใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ย เออรองพื้นไปอย่างเดียวแล้วดู
หนูหนูนาอุทัย หนูนาอุทัย
ไอ้ปุ๋ยเม็ดไอ้ชัวพาวเวอร์อะ
ถ้าหนูนานครสวรรค์
มันยาวอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะทะเลาะ ใครใครตีเลย พี่เจ๊
น้ำกุ้งกับหมึกได้ที่ไหนเอาน้ำที่ไหน
ล้างล้างขั้นต้นก่อนแล้วก็เอาน้ำกินล้าง เนี่ยน้ำกินอยู่นี่ หมดก็หยิบเอาระเบียงตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมนกแรมซิสนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ตำไทย ครั้งแรกของผมเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างครับผม เรามีส่วนประกอบ สำคัญคือถั่วตัดแจ๋วมากครับ
ดูดูหยิบถุงข้าวเหนียวให้หน่อยลูก อร่อยไหม เออ เอออ่ะพี่เจ๊ เออ
นี่เราต้องเปิดหน้าต่างให้เพื่อนเพื่อนจะได้ไม่ร้อน
ขอบคุณมากครับ
ไฟเขาเสียบตรงนี้ไงไฟเข้าเข้ามาก็เสียบ นอนรวมได้พี่พี่พี่ก็นอนรวมได้หมดแหละ นอนไหนก็ไปนอนถนนนะ เด็กนอนในบ้านเลยเดี๋ยวเปิดพัดลมให้
ผู้ใหญ่นอนในบ้านเลยเดี๋ยวเด็กเปิดพัดลมให้
นะ
อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์เอกออกขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ
เยี่ยม
กับด้วยในวันนี้นะฮะกับวันหาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรามาเจอกันอยู่แล้วนะครับ
โอนะครับผม เฮ้ยวิดีโอเหรอ ถามอะไรถามอะไร
อ่ะปุ้ยจัดไป
มึงก็ได้ยินเรื่องเหี้ยกูเลิกแล้ว
นี่คือโรงไฟฟ้าของผมเอง เห็นไหมมาจากอะไร นี่คือแผ่นโซลาร์เซลล์แต่นี่ยังไม่ประกอบ ส่วนใหญ่ประกอบอยู่บนหลังคา นี่คือชุดแบตเตอรี่ และก็นี่คือชุดอินเวอร์เตอร์ที่ประกอบเอง ส่วนลูกบอลเนี่ยไม่ได้ไว้เตะเล่นนะ นี่คือลูกบอลดับเพลิง เกิด spark ไฟไหม้ตัวเนี้ย จะระเบิดออกมาแล้วดับเพลิงทุกอย่างในนี้ ส่วนนี้คือกล้องกล้องวงจรปิดเอาไว้ดูแรงดัน ดู ว่า เอ๊ะมันชาร์จเท่าไหร่ มันอะไรเท่าไหร่ เนี่ย เราใช้ของเราได้เนี่ยเนี่ยคือกล้อง ทั้งหมดนี้เราทำใช้เองเพราะบ้านเราอยู่ไกลเมืองเที่ยง
แบต
ไม่มีเสาไฟ
แบตนี่จำนวนเท่าไหร่ครับเนี่ย
แบตชุดนี้ประมาณอ่าห้าร้อยแอมป์ ผมทำไว้สำหรับสองบ้าน บ้านเพื่อนอีกชุดหนึ่ง บ้านผมชุดหนึ่ง แต่ตอนนี้มาใช้ทั้งหมดเลยที่นี่ ข้างล่างนี่คือเวิร์กช็อปของผมหมดเลย พวกนี้ผมเดินเองหมดทุกอย่างน็อตทุกตัวผมไขหมด แบบบ้านๆนะเพื่อน จะมีชุดอินเวอร์เตอร์ชุด charger อ่าลูกบอลดับเพลิง สามารถใช้ไฟจากลมด้วยกังหันลมอยู่หลังบ้าน
สุดยอดมากเพื่อนรัก
อันนู้นคือเตาย่างหมูนะ อย่างดีเลยนะ
อืม
นั่นนั่นนั่นเออนั่นน่ะสีแดงๆนั่นเตานั่น นั่นแหละเพื่อนถูกต้องเลย หมูแต่จักรยานอีกสองคันเอาไว้ปั่นขึ้นเขา
โอเค
แจ๋ว แจ๋ว นี่คือเวิร์กช็อปเวลามี
โอ้โห มึงจะตัดกล้องมาเลยเมื่อกี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่อะ โอ้โห ของไอ้ปุ้ยอะ ไอ้ปุ้ยมีโกโปรอยู่
ไม่เป็นไรลูกโอเค
มาแล้วครับ มาแล้วฮะอาหารเด็กนะฮะ มาอีกอันหนึ่งเนาะ
เอาแล้วเด็กกินแล้วเหรอ
น้องซื้อมาเสิร์ฟแล้วอาหารเด็กมาแล้ว อืม อาหารเด็กมีส้มตำด้วย
เด็กไปไปโต๊ะนี่เนี่ย
จะไล่เด็กไปไหน
เด็กมันกินอยู่บนบ้านนี่นะไม่ไปไหนนะ
เออ ดูพ่อปุ้ยย่างอยู่
นี่จะสุกแล้วลูกมา
ย่างควยแล้ววะเนี่ย
หมูกับเนื้อครับ
อ๋อเหรอโอ้นึกว่าย่างควย มันมีไม่กี่วันนะฮะที่เราตื่นมาแล้วเรายิ้มนะครับ แล้วเจอเพื่อนเพื่อนรักที่มากันแม่งเสือครบเลย คำว่าเพื่อนรักมากันเสือครบมันครบจริงๆ เมื่อเช้ามันไม่ใช่เมฆนะฮะมันเป็นหมอกอยู่บนเขาฮะ เขาสั้นๆแค่นี้แหละ ย่างเนื้อเหรอครับเพื่อน
มีหมูด้วย
อุ้ย มีเหล้าด้วย มีการทะเลาะกันนะฮะระหว่างกันทอดหมูทอดไก่นะ อ่าอันนี้คือที่เปิดขวดนะฮะนวัตกรรมใหม่นะนวัตกรรมจริงๆ โอเคขอบคุณครับ